สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี Extremo เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งเดือนละ เก้าพัน บาทเองนะ รถภายในสีดำสวยมากๆเลยนะคะ ดูแลรักษาง่ายด้วยนะ เป็นรุ่นพิเศษนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี Extremo ภายในสีดำแนวสปอร์ต ปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แม็กลายสวยสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ฟรีดาวน์ส่งเดือนละ เก้าพัน บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ ลายไม้รอบคัน กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอล ม่านไฟฟ้าหลังค่ะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ ค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ ขับดีค่ะ เติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วย มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ เย็นทั่วถึงเลย หรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้ค่ะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ โทรมาปรึกษาแอมได้เลยนะ ทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหร่ ประวัติเป็นยังไงนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาเลยนะคะ คันนี้สภาพดีค่ะ น่าใช้ค่ะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะหน้าเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ สองพันสิบหก วาล์วเบนซินค่ะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้ขับดีสุดๆเลยนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี Extremo ภายในสีดำแนวสปอร์ตคันนี้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์ไม่ได้นะ ติ๊กช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีให้ข้อมูลนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ